นี้เนี่ยกล้องกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพครับคุณพ่อเนี่ยตอนแรกก็มีการไปซื้อของที่ร้านขายของชำกำลังเดินกลับมาที่รถก็บอกกับลูกวัยหกขวบว่าอ่ะนั่งรอพ่อตรงนี้นะอย่าลงไปไหนนะแต่สุดท้ายเด็กวัยหกขวบครับลงมาจากรถแล้ววิ่งไปตามภาพเลย และคุณพ่อวิ่งตามไปผลักน้องได้
ค่ะ
แต่จังหวะที่ผลักน้องพ้นจากรถกระบะคันนี้กลับกลายเป็นว่าคุณพ่อเนี่ย
ตัวคุณพ่อเองอะเนาะ
ถูกชนเอง
อืม
แล้วร่างเนี่ยกระเด็นไปไกลเลยนะฮะเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นหนึ่งกุมภาพันธ์ในพื้นที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับหลังจากเกิดเหตุก็มีการประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับรวมไปถึงเจ้าหน้าที่นะฮะแพทย์แล้วก็ตำรวจเนี่ยลงไปไปช่วยเหลือคนเจ็บครับชื่อว่านายประถมอายุห้าสิบเก้าปีบาดเจ็บเนี่ยค่อนข้างหนักเลยนะฮะเพราะว่าขาข้างขวาเนี่ยหักผิดรูปหัวแตกครับลูกชายวัยหกขวบก็มีบาดแผลถลอกตามร่างกายเล็กน้อยส่วนถามว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรก็ทราบมาว่าคุณพ่อเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ครับไปพร้อมกับลูกชายไปที่ร้านขายของชำนะครับก็ไปถึงเสร็จปุ๊บก็จอดหน้าร้านก่อนจะบอกกับลูกชายบอกว่าอ่ะนั่งรอที่รถนะอย่าหนีไปไหนนะตัวของคุณพ่อเองก็เดินเข้าไปในร้านขายของชำจังหวะที่เดินกลับมาจะถึงรถอยู่แล้วครับแต่ว่าลูกชายดันปรีวิ่งลงมาจากรถแล้วก็ข้ามถนนไปเหตุการณ์ก็เลยเกิดขึ้นตามภาพแบบนี้นะฮะจนกระทั่งคนขับเนี่ยเบรกไม่ทันครับก็มีการพุ่งชนจนร่างของคุณพ่อเนี่ยกระเด็นไปไกลได้รับบาดเจ็บเลยก็เลยอยากเอาเหตุการณ์นี้มาเป็นเหตุการณ์อุทาหรณ์เตือนภัยให้กับใครหลายๆคนที่เวลาพาเด็กไปเนี่ยอาจจะต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดห้ามคลาดสายตาแม้วินาทีเดียวก็ตามนะฮะ
ค่ะ